มาเพื่อพบ พบเพื่อลา ลาเพื่อจาก จากเพื่อจำ กับ ความทรงจำ ชีวิตคนเรา มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้แหละ เดี๋ยวเช้า เดี๋ยวเย็น วนไปวนมา แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือร่างกายและความรู้สึก ที่กำลังเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราเริ่มแก่ขึ้น เราเริ่มเหี่ยว เราไม่สวยเหมือนแต่ก่อน เรี่ยวแรงเราเริ่มจะอ่อนลง เรามีโรคภัยไข้เจ็บเพิ่มมากขึ้น เปลี่ยนแปลงไปตามวัฏสงสาร นั่นก็คือ การเวียนว่ายตายเกิด ไม่นานแล้วนะ สักวันก็ต้องจากกัน อะไรวางได้ มันก็ควรปล่อยวาง อะไรทิ้งได้ ก็ควรเอามันไปทิ้ง อย่าหอบ อย่าหาม อย่าแบก พึงระลึกไว้ให้เป็น หากวันนั้นมาถึง เราจะทำอย่างไร จะยังแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ไหม หรือปล่อยวางไปตามวัฏจักรของมัน ถ้าแบกไว้ จิตยังคงวนเวียน อยู่ตรงที่เดิม ไม่ไปไหน แต่ หากรู้จักปล่อยวาง ก็อาจไปที่ใหม่ ที่ดีกว่าเดิม มาเพื่อพบ พบเพื่อลา ลาเพื่อจาก จากเพื่อจำ ไม่ยึดติด แต่เราเป็นเพียง ความทรงจำที่ดี ของกันและกัน เรามาย้ำเตือนกันอีกครั้ง มาเพื่อพบ พบเพื่อลา ลาเพื่อจาก จากเพื่อจำกับ ความทรงจำ ชีวิตของคนเรามันก็วนเวียนอยู่แบบนี้แหละ เดี๋ยวเช้า เดี๋ยวเย็น วนไปวนมา แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือร่างกายและความรู้สึก ที่กำลังเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราเริ่มแก่ขึ้น เราเริ่มเหี่ยว เราไม่สวยเหมือนแต่ก่อน เรี่ยวแรงเราเริ่มจะอ่อนลง เรามีโรคภัยไข้เจ็บเพิ่มมากขึ้น เปลี่ยนแปลงไปตามวัฏสงสาร นั่นก็คือ การเวียนว่ายตายเกิด ไม่นานแล้วนะ สักวันก็ต้องจากกัน อะไรวางได้มันก็ควรปล่อยวาง อะไรทิ้งได้ก็ควรเอามันไปทิ้ง อย่าหอบ อย่าหาม อย่าแบก พึงระลึกไว้ให้เป็น หากวันนั้นมาถึง เราจะทำอย่างไร จะยังแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ไหม หรือปล่อยวางไปตามวัฏจักรของมัน ถ้าแบกไว้ จิตยังคงวนเวียนอยู่ตรงที่เดิมไม่ไปไหน แต่หากรู้จักปล่อยวาง ก็อาจไปที่ใหม่ ที่ดีกว่าเดิม สุดท้ายขอย้ำว่า มาเพื่อพบ พบเพื่อลา ลาเพื่อจาก จากเพื่อจำ ไม่ยึดติด แต่เราเป็นเพียงความทรงจำที่ดีของกันและกัน พึงระลึกไว้ให้เป็น หากวันนั้นมาถึง เราจะทำอย่างไร จะยังแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ไหม หรือปล่อยวางไปตามวัฏจักรของมัน ขอขอบคุณ เครดิตบ้านเพลงเก่าและเพจสิ่งหนึ่งที่จะบอก ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง มาเพื่อพบ พบเพื่อลา ลาเพื่อจาก จากเพื่อจำ ไม่ยึดติด แต่เราเป็นเพียง ความทรงจำที่ดีของกันและกัน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้รับฟังมาโดยตลอดครับ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ